อ่าอันนี้จิตอาสาเรา พี่เล็กมหาชัยแบ่งปัน ข้าวนะหนึ่งหม้อหนึ่งบ้านนะแบ่งปัน หนึ่งหม้อหนึ่งบ้านแล้วก็แบ่งปันกันไปต่อเนื่องต่อเนื่องทำหลายวันหลายวันก็หลายหม้อนะหม้อเดียวนี่แล้วแต่มันหลายวันนะ หลายวันก็หลายหม้อนะ แบ่งปัน นะดีนะแบ่งปันข้าวเราหุงข้าวแบ่งปันกัน ในยุคที่ยากลำบากอย่างนี้นะผู้คนขาดแคลนอาหารการกินแล้วก็ แบ่งปันกันไป นะจะได้มีชีวิตอยู่รอดจะได้ ล็อกดาวน์ปิดบ้านได้นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็มีช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่แหละดีอนุโมทนาด้วย นะ แบ่งปันกัน นะ อันนี้ตัวแทนจิตอาสาภาคกลางนะอันนี้ก็ ของภาคกลาง นะพี่ปัดบ้างพี่เล็กก็ปัดเนี่ยพี่แหม่มเนี่ยป่ะ นะพี่แหม่มสมุทรปราการแล้วป่ะดูหน้าเขา นะน่าจะใช่ อาทีมจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมของเรานะ อ่าก็ไปแบ่งปันกันอย่างนี้แหละ นะอ้าวใช่ใช่พี่ ใช่ไหมแหม่ม อืมอืม อ่าใช่ละ อืมอืมอ่านี่ใช่ นะทำอาหารการกินไปแบ่งปันกันมีข้าวมีอาหาร ไร้สารพิษนะไร้เนื้อสัตว์นะ ไร้สารพิษไร้บาป นะอาหารมังมังสวิรัตินะ ไร้สารพิษไร้บาปนะ นะมีอะไรก็แบ่งปันกันไปนะของเรา อย่างนี้แหละ นะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ อ่าอันนี้ตัวแทนจิตอาสาลำพูน นำข้าวสารข้าวนะนำข้าวสารดอกเกลืออาหารสดแบ่งปันที่ หมู่สีจอมทอง หมู่บ้านถูกปิดเจ้าว่างั้นอ๋อหมู่บ้านถูกปิด นะอ้าวก็อย่างนี้แหละ นะหมู่บ้านปิดแล้วก็ มีน้ำใจไปเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะมีอะไรที่ช่วยกันได้นะน้ำใจของคนไทยเรานี่แหละ นะจะ ช่วยเหลือประเทศไทยได้ จะทำให้คนไทยอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจจริงๆเลย คนไทยนี่มี พ่อครูบอกมี ดี เอ็น เอ ก็คือมันในจิตวิญญาณนะมี ดี เอ็น เอ ของพุทธะในจิตวิญญาณ คือมีจิตวิญญาณของพุทธะมีเชื้อของพุทธะ มีพลังของพุทธะ พลังแบ่งปัน พลังพึ่งตนพลังแบ่งปัน เราพึ่งตนเองในอะไรอะไรได้แล้วมีเหลือก็เกื้อกูลกันแบ่งปันกัน โดยเฉพาะยามยากนี่ น้ำใจของคนไทยเนี่ย ได้ กอบกู้ประเทศชาติมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะ โอ้โห ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง นะประเทศไทยก็อยู่ได้คนไทยก็อยู่รอดได้ด้วยน้ำใจของคนไทยนี่แหละ นะที่มีน้ำใจแบ่งปันกันเกื้อกูลกัน นะ นี่แหละแบ่งกันนะอันนี้ก็พี่น้อง จิตอาสาลำพูน นะ เกื้อกูลกันอย่างนี้แหละมันคือความอยู่รอดจริงๆนะถ้าไม่แบ่งปันกันเนี่ยมันไม่มีทางรอดหรอก พระพุทธเจ้าก็ตรัสนะนอกจากการแบ่งปันเผื่อแผ่กันแล้ว สัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เลยนะ นี่เป็นสัจจะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนไทยเราจะอยู่รอดได้ด้วยกันแบ่งปันนะด้วยน้ำใจการพึ่งตนและแบ่งปันนี่แหละ พึ่งตนและแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นี่แหละจะทำให้ ชีวิตเราแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ของเรา นะพี่น้องร่วมประเทศชาติของเรา นะอยู่รอดได้นะมนุษยชาติอยู่รอดได้ นะพอทำอันนี้ไปคนต่างประเทศก็จะเรียนรู้เรียนรู้และสุดท้ายก็จะทำตามเรา นะ โอเค นะ การแบ่งปันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่จริงๆจนพระพุทธเจ้าตรัสนอกจากการแบ่งปัน เพื่อแผ่กันแล้วสัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่ เราก็แบ่งวัตถุข้าวของในเท่าที่เราจะมีแบ่งได้โดยไม่เบียดเบียนตัวเองไม่ลำบากเกินไปเราก็แบ่งปันไป ในวัตถุข้าวของต่างๆเรามันก็จะเป็นการแบ่งปันความรู้ไปอยู่ในทีแบ่งปันปัญญาแบ่งปันน้ำใจ ผู้คนที่ได้สัมผัสนั้นนี้ จะรู้ว่าสิ่งนี้มีคุณค่ามีประโยชน์ก็จะ แบ่งปันต่อ จะรู้ว่าสิ่งนี้มีคุณค่าประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่น โดยปัญญาของท่านนั้นท่านนั้นท่านนั้นก็จะแบ่งปันต่อไปต่อไปต่อไป แม้แต่คนต่างประเทศก็ได้เรียนรู้กับเราเขาก็จะพึ่งตนแล้วก็แบ่งปันต่อไปต่อไปต่อไป แม้ในต่างประเทศก็จะเป็นอย่างนั้น ก็จะเกิดการเกื้อกูลมนุษยชาติให้ อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันนะอ้าวทำให้เข้มแข็งทำให้เข้มแข็งของเราทำไปเรื่อยๆตามอัตภาพของเราเท่าที่เราทำได้ทำแล้วก็สื่อสารออกไปทำแล้วก็สื่อสารออกไป น่าเป็นพลังสันนิธาน เหนี่ยวนำให้ผู้อื่นเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์แล้วก็ทำตามกันต่อไปต่อไป ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นั่นแหละ น่าอันเนี้ย จะเป็นทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะให้ความสุขให้ความผาสุก นะในทิฏฐธรรมเที่ยวนะ รวมทั้งใน ภพถัดไปและชาติอื่นๆสืบไป